ฮัลโหล ขอสวัสดีขออัสสลามุอะลัยกุมค่ะยินดีต้อนรับสู่ NeetuberCN ค่ะ ก็ ห่างหายไปนานมากกับการถ่ายคลิปลง YouTube นะคะ เพราะว่าเราทั้งเรียนออนไลน์เอ่ยทำงานเอ่ย แล้วก็คือพอเรียนออนไลน์ใช่ไหมสิ่งตามมามันก็จะมีการบ้านรายงงรายงานงานกงงานกลุ่มคือมันวุ่นวายมากนะคะ ก็เลยทำให้นี้ไม่มีเวลาเลยทุกคน อืม แล้วด้วยความที่ความมีเวลาบ้างก็คือขี้เกียจแล้วมันไม่มีคอนเทนต์อะไรจะทำไง เออ เราก็เลยแบบไม่ค่อยได้ทำเลยนะคะ คลิปนี้เรามีคอนเทนต์ลงแล้วนะคะ ก็คือ เนี่ย ส่วนตัวนะนิสัยนี้จะเป็นคนที่ชอบอุดหนุนคนใกล้ตัวอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมแล้วทีนี้ญาติญาติสะญาติญาติสาว <laughs> ลูกพี่ลูกน้องของนี้นะคะ เขาขายของออนไลน์เราก็เลยแบบโอเค เราต้องไม่พลาดที่จะอุดหนุนนะคะ ก็คนนี้นะคะ ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องที่ใกล้ชิด มากในระดับหนึ่งแบบมากๆอ่ะเออเพราะว่านางก็ แก่กว่าเราไม่กี่ปี แล้วก็เราก็เรียนมหาลัยเดียวกันนะคะ นั่นแหละทุกคนเราก็เลยอ่ามาจัดมายั่วๆนะคะ บอกเลยว่าน่าจะไม่เคยอุดหนุนใครขนาดนี้มาก่อนแบบ ที่แบบรู้สึกว่ามันแบบ อืม นี่ค่ะทุกคนได้ไปแล้วได้มาแล้วเราได้พัสดุมาแล้วนะคะ ก็จริงๆอ่ะคือนางอ่ะอยู่แค่ตัวเมืองนี้แหละ คืออยู่จังหวัดเดียวกัน แต่คือตัวเมืองกับ คือมันห่างกันนิดเดียวอ่ะ ซึ่งบริษัททางบริษัทขนส่งมันก็บอกว่า มันใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอยู่อย่างนั้นอ่ะ จนวันนี้วันศุกร์เพิ่งมาถึง แต่ของส่งมาตั้งแต่วันจันทร์ ซึ่งแบบ ช้าอะไรก่อนโอ้แต่ก็ช่างมันเถอะได้มาแล้วเนาะอ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อร้านไว้ให้ตรงนี้นะคะ คือบอกเลยว่าไม่เคยตัดต่อคลิปแต่คลิปนี้จะตัดต่อ ไม่ตัดต่อหรอกคือตัดแปะเฉยๆ เดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้นะคะ หรือถ้าไม่ขึ้นก็จะมีใต้คลิปนะคะ ตรง description box นะคะทุกคนสามารถเข้าไปติดตามไปดูสินค้าของนางได้คือนางขายของตอนนี้เริ่มเยอะขึ้นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันเฮวอน cleansing นมแพะเอ่อไซโกโนคอลลาเจน แล้วก็มีอะไรอีก ตอนนี้มีเหมือนมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเรื่องการลดน้ำหนักอะไรแบบเนี้ย แต่ก็ เขาเรียกว่าอะไรอะเรื่องการขับถ่ายอะเออทุกคนซึ่งแบบ หลายอย่างกันนะ <laughs> มาเปิดค่ะ ก็เราได้ทางกรีดไปแล้ว จริงๆอะเมื่อกี้เราถ่ายคลิปแล้วค่ะ แล้วคือไงรู้ปะ ก็คือ อ่า มันคลิปมันไม่ได้ <laughs> เราก็เลยจะถ่ายไป เปิดมาค่ะทุกคนนี่ เราได้อะไรกันบ้างอย่างแรก โหน่ารักตะมุตะมิมากอะ น้องคือที่รัดผมทุกคนที่รัดผมน่ารักไม่ไหวยุย น่ารักไม่ไหวยุยแล้วก็เป็นน้องแครอทน้องแครอทนะคะ โอ้ มีกระเป๋าตังค์เลย พอดีเลยกระเป๋าตังค์เก่าเพิ่งแบบ เก่าเกินไป อ่า น่ารักมากเลย หุยทำไมมันดูเข้าธีมกับผ้าคลุมยังบอกไม่ถูก นี่นะคะ ก็จะมีเขียนว่าฝากรีวิวให้เขาด้วยนะ thank you นี่น่ารัก น่ารักไหมน่ารักก็ไปสั่งนะคะ ตรงนี้ค่ะ ไปค่ะ ไปสั่งค่ะทุกคน อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ นี่ทุกคนคือ ใส่ของมาเลยไม่ได้นะจ๊ะ ร้านนี้คือห่อก่อน ห่อก่อน เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวลูกค้าไม่ประทับใจหรือเปล่า แล้วสติกเกอร์คือแบบ เอาจริงปะการขายของออนไลน์ การที่แบบว่าต้องเสียค่าอะไรยิบยิบย่อยๆอะ รวมๆแล้วมันเยอะมากนะ เออ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ที่จะแบบซื้อนั่นซื้อนี่มาแบบ อ่ะ นี่ค่ะทุกคนเราก็ได้น้อง เอ่ม เขาเรียกว่าอะไรอะ Detoxifying Sifying Sifying Green Herb Mask นะคะ ของอะไรเอ่ย ของโบทายาเฮิร์บจริงๆของแบรนด์เนี้ยเราเคยใช้ครีมตัวหนึ่งถ้าใครติดตามเรามานานจะรู้มาก เพราะว่าเราอะได้ทำการรีวิวตัวครีมตัวนั้นที่เราเคยใช้ด้วยนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเราไม่ได้ซื้อมาใช้แล้ว เพราะว่า พี่คนเดิมไม่ได้ขาย <laughs> ก็เลยไม่มีแหล่งที่ซื้อนั่นเองนะคะ ก็ไปนะคะ เมื่อกี้เป็น มาร์คนะคะ แบบว่าไว้คลีนหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะ ทำจากสมุนไพรนะทุกคน แล้วก็อันนี้ เป็นน้องก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวกึ่งสำเร็จรูปน้ำใส อันนี้น่าจะเป็นเส้นหมี่เนาะ นี่เป็นเส้นหมี่นะคะ มีตาฮาลานด้วยนะ นี่แล้วก็อันนี้เป็น ต้นตำรับจากอยุธยา เป็นเส้นหมี่เหมือนกัน แล้วก็ เอ้ย อันนี้เส้นเล็กนะคะ เส้นเล็ก เส้นเล็ก อ่า อันนี้เส้นหมี่ครับ เส้นหมี่ แล้วก็อีกรสหนึ่ง ก็จะเป็น อ่า น้อง ต้มยำ ชิมก่อนปรุง พริกเผ็ดมากบีบมะนาวเพิ่มความแซ่บนะคะ ก็นี่เดี๋ยวเราลองกินเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละค่ะทุกคน <laughs> ไม่น่าจะได้ถ่ายคลิปด้วยความขี้เกียจมันเหนือกว่าสิ่งอื่นใดนะคะ มาค่ะมาถึงอย่างสุดท้ายกันแล้วในกล่องนี้ก็คือนี่ค่ะ ที่เราพูดถึงไปน้อง cleansing นมแพะนะคะ ก็จริงๆเราอยากลองมันนานมากแบบหลายคนที่เรารู้จักก็โพสต์ขายเยอะมาก แต่ว่าที่เรายังแบบยังไม่ได้ ซื้ออะไรตอนนั้นเพราะเรารู้สึกว่าแบบเรากลัวแพ้ไง แต่ด้วยความที่พี่คนเนี้ยที่เราสั่งมาเนี่ย ลูกพี่ลูกน้องเราคือนางเป็นคนแพ้ง่ายมาก ซึ่งถ้านางใช้ได้เราก็ต้องใช้ได้สิ เข้าใจใช่ปะเออเราก็เลยอ่าโอเค จัดไป ถ้านางใช้ได้เราใช้ได้แน่นอน ไม่มีทางแพ้ เพราะนางแพ้หนักมาก คือเป็นผิวแบบ ผิวอ่อนโยนหนักมากอะคือถ้านางแพ้นะ เราใช้อะไรไม่ได้แน่ๆอะ แต่คือเราก็คงไม่ขนาดนั้น แต่แค่แบบ ถ้านางใช้ได้เราก็ต้องได้ไง เออ ก็เลยลองนะคะ ส่วนตัวคือแบบว่าด้วยความที่แต่งหน้าในน่าจะทุกๆวันด้วย ด้วยช่วงนี้ทำงานด้วยนะคะ ก็เลยต้องแต่งหน้านะ เพราะถ้าไม่แต่งหน้าคือ หน้ามันจะซีดมาก แล้วคือแบบว่าเราทำงานแบบนี้มันก็ควรจะแต่งหน้า เออ ไม่งั้นก็คือลูกค้าหายหมดนะคะ นั่นแหละ เราก็เลยมีน้อง cleansing นมแพะมาแล้ว เดี๋ยวมาลองดูนะคะ ว่าผิวหน้าเราจะดีขึ้นหรือยังไงนะคะ ซึ่งตอนนี้มันก็โอเคอยู่แล้ว เพราะว่าเนี่ยอย่างอันนี้คือเป็นรอยสิวจากการที่มีประจำเดือนนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ ปกติคือไม่ได้มีอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ส่วนตัวทานไซโกโนะเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ซึ่งไซโกโตไซโกโตะอะไรล่ะไซโกโนะนางก็ช่วยบำรุงหลายๆอย่างอยู่แล้วแล้วซึ่งญาติคนนี้ก็คือขายด้วยนะคะ แต่ว่าเนี่ยติดพันว่าซื้อจากคนที่ทำงานแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้ มีโอกาสสั่งของนางนะแต่ถ้ามีโอกาสเราก็จะสั่งของนางเหมือนกัน เพราะว่าอยากอุดหนุนนางเหมือนเดิมนะคะ ก็เดี๋ยวนางขายอะไรเราก็จะคอยซื้อคอยอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถ ทักติดต่อไปที่นี่ค่ะ ถ้าเราขึ้นได้จะอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าขึ้นไม่ได้ก็จะอยู่ใต้ description box ไปกดติดตามนางไว้นะคะ นางน่ารัก แล้วก็แถมของเยอะมาก จริง โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว เพราะเดี๋ยวนี้ต้องไปอาบน้ำแล้วก็ไปทำงานแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย <laughs>